สวัสดีค่ะ พอจะทราบกันไหมคะว่ากำหนดวันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ งั้นเรามาอัปเดตกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 จะมีกำหนดการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้ค่ะ วันที่ 1 ตุลาคม 2563 รัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ในอัตรา 200 หรือ 300 บาทตามสิทธิ์ที่ท่านเคยได้รับนะคะ และในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ก็จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการอีกครั้งจำนวนท่านละ 500 บาท สามารถนำไปซื้อสินค้าได้ แต่ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ฉะนั้นหลังวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ท่านก็สามารถที่จะนำบัตรไปรูดซื้อสินค้าได้ ในอัตราท่านละ 500 บาท ก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ และในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 รัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้ง โดยเพิ่มจากเดิมจากสิทธิ์ที่ท่านเคยได้รับ แต่เดิมท่านได้รับ 200 บาท ท่านจะได้รับเพิ่มเป็น 700 บาท และท่านใดที่เคยได้รับ 300 บาท ก็จะได้รับเพิ่มเป็น 800 บาท และจะโอนอีกครั้งในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ท่านเคยได้รับสิทธิ์ 200 บาท ท่านก็จะได้รับเพิ่มเป็น 700 บาท และท่านที่เคยได้รับ 300 บาท ท่านก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเป็น 800 บาทค่ะ เน้นย้ำว่าไม่สามารถที่จะกดเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ สามารถนำไปซื้อสินค้าได้เท่านั้น และไม่สามารถที่จะสะสมยอดไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ หากท่านไม่ใช้สิทธิ์ภายในเดือนเดียวกันนั้น มูลค่าเงินในบัตรของท่านก็จะสูญหายไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างไหมคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ